ครับหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ไหนครับผม
ครับตอนนี้ก็ประกอบเบ็ด ตีไปแล้วนะครับห้าคัน เป็นตะกร้อหน้าดินสี่คันครับ วิห้าคันเนาะพี่แจ็ค
อืม
ตะกร้อตะกร้อหน้าดินห้าคันครับแล้วก็เป็นตีสวายครับผมตีฝังเข็มเพราะว่าเราเห็นปลาหนังขึ้นอยู่ครับ ตอนที่ครั้งที่มารอบก่อนอาทิตย์ก่อน ลุ้นกันว่าเช้าเราจะมีตัวหรือเปล่าครับติดตามกันครับ มาแล้วเนี่ย ยกยกคันให้หน่อยเนี่ยโดนกันแล้วเนี่ย ไม่ได้ตรงไหน
มันไปไล่ปล่อยไปเลย มานี่มานี่มามาทางเดิมมาถูกแล้ว
โดนตรงไหน
นี่เล่นมานี่ถูกแล้ว
หลุดยัง
ยังยัง เล่นมาเล่นมาอย่าให้ เออ
ครับหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ไหนครับผม
กินอะไรกินตะกร้อ เดี๋ยวพี่จะส่องข้างบนก่อน ผมไปคล้องคันไหน
ครับก็ตอนนี้จะตีสีแล้วครับก็มีปลาเข้ามากินนะครับ เป็นปลาในครับตัวสีส้ม สวยเลยครับตัวนี้ ก็ใหญ่อยู่ครับประมาณ สี่ห้าโลได้มั้งครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อตอนเช้าครับผม เนี่ยมันจะปลาเดียวกันอ่ะพี่แจ๊คสู้เนี่ย มาคู่อ่ะ โอ้ยหลอกบอกให้ล้างก็ไม่ล้างเนี่ย แข็งโป๊ก
เบรกจะไม่เนียนเลยว่ะ มันไม่ได้ล้าง ลงไปเตรียมสายเลย อะไรตกอ่ะ
ตะกัวไหล
นวลหรืออะไร เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แรงยังไม่หมด นวลหรือตะเพียนแก
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยพี่มาร์ค
เดี๋ยวเด้อเอาเดี๋ยวเอาให้ยอมก่อนเอาให้ชัวร์ก่อน ปลาตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่า เบรกมันไม่เนียน
นวล
แรงอยู่ฮะ
สองอุ้ยสาม หนักสองสอง
ครับ ก็ก่อนเช้าก็เข้ามากินอีกตัวครับเป็นปลานวลจันทร์ครับผมไซส์กำลังสวยเลยครับ เรามาลุ้นกันต่อครับกลางวันจะมีปลาอะไรเข้ามากินกันต่อครับ
ครับสวัสดีเช้านี้นะครับ ก็วันนี้มาที่หมายที่หินกองเช่นเคยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้ว อืมปลาใหญ่กิน ขาดเยอะนะครับวันนี้ก็เลยอยากมาแก้มือนะครับ ก็จริงๆแล้วมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับประมาณกี่โมงนะพี่มาร์ค
ประมาณสี่ทุ่มครับลงเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบห้าทุ่ม
อืมประมาณห้าทุ่มนะครับ
ครับผม
ก็ตีเสร็จแล้วก็นอน
ครับยาว
แล้วยังไงต่อ
ปลามาลากตอนประมาณตีสามตีสี่เนาะ
อ่าฮะประ
ตีสามครับปลาตัวแรก
ประมาณ อ่าฮะอะไรครับก็คืออย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้ครับตามคลิปก็
ครับ
อ่า
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมากินตอน ใกล้สว่างเนาะประมาณตีห้าครึ่งครับผม
อ่า มี ก็คือไอ้ตัวแรกมันเป็นปลาตัวสีแดงปลาอะไรพี่มาร์ค
ก็เรียกปลาในครับ
นะปลาเขาเรียกปลาในนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไรเพราะ
ตัวที่สองเป็นนวลจันทร์ครับผม
ก็นั่นแหละฮะ ก็คือ วันนี้อยากมาแก้มือ อ่า จริงๆแล้วอยากตั้งใจมาตกกระโห้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีกระโห้เข้ากินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆไปติดตามกันนะครับ ดูว่าเราจะมี อ่า จะได้ตัวจะได้ปลากระโห้หรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ครับ ปลานิลนี่มันปลานิลตัวจีนเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่อะ
ตัวจีนคืออะไรวะ
เห็นไหมเป็นตัวจีนอะ กดไม่ออก คุณเหนื่อยนะ
เฮ้ยนี่ไซส์สวยอยู่กระตุกแรงๆเนี่ย จับที่มือก่อนอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ ทำไมมันเบาจัง
ไม่รู้อะ
เหมือนเดิมเกี่ยวตัวเหมือนเดิม เพราะว่าปลาเล็กมันเยอะไง ต่อให้เปลี่ยนตะขอเบอร์ใหญ่มันก็เกี่ยวตัวเกี่ยวหัว เกี่ยวคางเหมือนเดิม
โดนเลยนะ
ก็ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงแล้วนะพี่มาร์ค
ครับ
เหมือนเดิมครับ <laughs> ปลาเล็กเยอะมากเลยครับตีไปหย่อนตีไปหย่อน เออไม่รู้จะทำยังไงดีแก้ไม่ไม่หายสักทีขยับตะขอ อ่าตะขอก็ไม่ได้เล็กนะ
ครับโหลด
มัน
ใส่เป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็
อ่าเกี่ยวตัวบ้างเกี่ยวหลังเกี่ยวท้อง
ครับ
แล้วเหยื่อเราหมดเร็วอะครับมันแช่ไม่ได้เลยครับเหยื่อครับ
น่าจะ ลูกปลานิลเกิดใหม่อะครับเยอะ สามนิ้วสี่นิ้วเนาะ
อืมแต่ช่วงเช้ามีปลาขึ้นแต่อ่าไม่เข้ามากินเลยนะครับ ก็ ก็คือถ้าคือเราดูจากโทรศัพท์ใช่ไหมมันเหมือนอ่าเขาบอกว่าจะมีฝนมีอะไรมาใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยว รอดูครับว่าสภาพอากาศอ่าเราจะ โยนเบ็ดอ่าได้อีกหรือเปล่าช่วงเย็นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือปัญหาก็คือปลาเล็กมันมันเข้ามาโฉบเหยื่อก่อนนะครับแล้วก็ ผมว่าน่าจะเหยื่อเหลือไม่ถึงปลาใหญ่เข้ามากินมาโฉบตามหลังนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไง ตั้งแต่บ่ายถึงเย็นนะมาร์คเดี๋ยวรอดูว่าอ่าปลาเล็กเนี่ย อ่ามันจะ เบาลงช่วงไหนอะไรยังไงอะฮะเพราะว่า เมื่อคืนอะตีไปไม่มีปลาเล็กขึ้นเลยนะพี่มาร์คเนาะ
ครับ
แต่ทีเนี้ย กลางวันนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มสว่างเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีขึ้นมันไม่กินเลยครับปลาเล็กกลางคืนจะเป็นปลาไซส์เลยครับ
อืม อ่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยครับตีหย่อนตีหย่อนแล้วยกมานี่ก็คือไม่มีเหยื่อเลยฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัดเหยื่อลงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวใหญ่เข้ามากินหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงไปติดตามนะครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับ ก็ คุยกับพี่มาร์กนะครับว่าน่าจะไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะครับเพราะว่าลมแรงมากเลยครับเมื่อสักครู่ประมาณสี่โมงครึ่งนี้ลมแรงตลอดเลยฮะ แล้วก็ดูท่าทีมีเมฆมีอะไรขึ้นมา พร้อมกับลมแรงเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับกันวันนี้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไง รอดูนะครับว่าคลิปหน้าเราจะได้ไปหมายที่ไหนส่วนคลิปนี้ที่ว่าจะมาแก้มือ ปลากระโห้ไม่มีตัวเลยนะครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงถึงบ่าย ไม่มีตัวเข้ามากินเลยนะครับมีแต่ปลาเล็ก เข้ามากินเหยื่อแล้วก็ เหมือนประมาณว่าตีไปแล้วก็แช่เหยื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าปลาเล็กเข้ากินตั้งแต่เหยื่อลงเลยฮะก็ตอดตอดหย่อนตอดหย่อนอยู่อย่างเงี้ยฮะก็เลยเราก็เปลี่ยนเหยื่อฝาปลาเล็กไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่มี ปลาใหญ่เข้ามากินเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยววันนี้ จะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าดูท่าเหมือนจะมีฝนพายุมาแล้วครับจะได้ตอนนี้ก็พี่มาร์ค ได้เก็บเบ็ดเก็บอะไร เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชม แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าเราจะได้ไปหมายที่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ